ต่อกันนะครับใน EP ที่2เนาะ หลังจากเอาเสื้อสูบนะครับส่งลงกลึงนะครับ ส่งลงกลึงใส่หน้าเรียบนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบข้อเหวี่ยงกับลูกสูบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่ประกอบเครื่องหน่อยนะครับเนาะ อะไหล่ประกอบเครื่องหน่อย ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคือแหวนลูกสูบนะครับผม แหวนลูกสูบเนาะ เครื่องตัวนี้เป็น1,400รหัส UC นะครับคันนี้ก็คว้านไซส์50มาแล้วนะครับเนาะก็เป็น แหวนไซส์50นะครับเนาะ ชาร์ปอกชาร์ปก้าน ของเครื่อง standard นะครับ ชาร์ปอก standard ชาร์ปก้าน standard นะครับใช้อันเดียวกันเนาะ กล่องเล็กกับกล่องใหญ่นะครับ standard เหมือนกันนะครับ มีซีลคอหน้านะครับซีลคอหน้า ซีลคอหลังนะครับ ก็พวกอะไรข้างเครื่องจุกจิกบางส่วนก็ยังไม่ได้ซื้อมานะครับซื้อมายังไม่ครบเนาะเพราะว่า ลืมเอาตัวอย่างไปนะครับก็ จัดมาได้บางตัวนะครับพวกคอหานล่างคอหานบนนะครับ นี่ประเก็นฝาสูบสั่งตัดพิเศษนะครับประเก็นฝาสูบซิ่งนะครับแผ่นนี้ นี่ก็สั่งตัดกรุงเทพมานะครับเนาะ แล้วก็มีประเก็นชุดใหญ่นะครับ ประเก็นชุดใหญ่ยี่ห้อเชอรี่นะครับ Make in Japan นี่ก็ สั่งมาให้แต่ว่าประเก็นชุดใหญ่เนี่ย เราใช้ไม่หมดนะครับเนาะ ส่วนมากเราก็ใช้ประเก็นฝาวาล์วนะครับ ประเก็นฝาหน้านะครับเนาะ พวกนี้จะใช้ไม่หมดนะครับ เช่นประเก็นฝาสูบนะครับ ประเก็นฝาสูบเนี่ยเราก็ไม่ใช้นะครับเพราะว่า ประเก็นฝาสูบเนี่ยมันไม่ใช่ของแท้นะครับ ก็เลยต้อง สั่งตัดพิเศษมาให้นะครับอันนี้ก็หนา 1.8 มิลนะครับเพราะว่า เสื้อสูบใส่เสื้อใส่ฝาไปค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ มียางวงเดือนนะครับมียางหมวกวาล์วอันนี้ก็แยกซื้อเอานะครับ ประเก็นชุดใหญ่อะ ผมก็เจอปัญหาเยอะนะครับถ้ามันไม่ใช่ของแท้จริงๆอ่ะ มันจะมีปัญหานะครับบางทีใช้ไปไม่เคยทนมันรั่วบ้างอะไรบ้างนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นอะไรบางส่วนนะครับมีปั๊มน้ำอีกลูกนะครับนี่ มีปั๊มน้ำนะครับ water pump นะครับนี่ water pump เครื่องคันนี้นะครับประกอบเครื่องคันนี้ ต้องซื้อเครื่องมาอีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ย ซื้อเครื่องมาอีกตัวหนึ่งเครื่องที่ไม่มีเล่มไม่มีใบโอนนะครับ ซื้อเครื่องมาเพื่อเอาฝาสูบนะครับเนี่ย ฝาสูบนี่ก็ เชื่อมเก็บใส่หน้าเรียบอะไรมาให้เรียบร้อยแล้วอันนี้ก็รอประกอบอยู่นะครับเนาะ แล้วก็เพลาข้อเหวี่ยงหนึ่งเส้นนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเพลาข้อเหวี่ยงอันเนี้ย เพลาข้อเหวี่ยงไม่เป็นรอยเยอะนะครับก็ต้องเอาเพลาข้อเหวี่ยงมาด้วยนะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ สรุปว่าเราซื้อเครื่องมาหนึ่งตัวนะครับ เอาเพลาข้อเหวี่ยงกับฝาสูบนะครับ เราเปลี่ยนไส้ใหม่แต่ว่าเสื้อสูบเราใช้เสื้อเก่าเพราะว่าเครื่องที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่มีใบโอนนะครับมันโอนไม่ได้ งั้นมันจะต่อภาษีอีกหน่อยจะต่อภาษีจะขายรถมันจะเป็นเรื่องลำบากนะครับถ้าเราเอามาใส่เนี่ยก็เลยจำเป็นต้องใช้เสื้อสูบตัวเก่านะครับ รถคันนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่าเขาตีปอกแล้วก็คว้านไซส์50มาแล้วนะครับ นี่ครับไซส์50นะครับ มองเห็นหรือเปล่านี่050เนี่ยครับนี่ คว้านไซส์50มาแล้ว แต่ว่า ค่าระยะในการใช้งานนะครับ มันก็จะไม่เหมือนลูกสูบใหม่ที่คว้านใหม่นะครับเนาะมันก็สึกหรอก็หลวมไป ตอนผมประกอบผมเช็คแล้วปากแหวนมันก็ห่างพอสมควรนะครับ ปกติปากแหวนของลูกสูบนะครับ มันจะห่างประมาณ 0.3 นะครับ ของรถรุ่นนี้เนาะ ปากแหวนนะครับนี่คือปากแหวนนะครับ มันจะห่างเนี่ยครับ มันจะชิดกันนะครับ มันจะห่างประมาณ 0.3 นะครับ แต่เนี้ยผมวัดได้ประมาณ 0.6 0.7 นะครับ มันก็ห่างพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้คว้านใหม่เนาะ ถ้าคว้านก็ต้องคว้านไซส์100ละ มันก็จะทำให้งบประมาณมันบานปลายไปอีก ก็เลยจะเป็นต้องใช้แหวนซื้อแหวนมาใหม่ แล้วก็ลองประกอบใช้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นควันเป็นไอกระทุ้งไหม แต่ดูแล้วไม่น่าจะเป็นนะครับ น่าจะปกติดีเนาะ ก็ต้อง save งบประมาณให้ลูกค้าด้วย เพราะว่ามันก็งบประมาณค่อนข้างสูงละคันนี้เหลือหม้อน้ำอีกลูกนะครับ ยังไม่ได้สั่งทำให้เลยนะครับนี่ มันหนักกับเราซื้อเครื่องอะครับ ถ้าเราไม่ซื้อเครื่องคันนี้ก็จบงบได้ไม่ค่อยบานปลายนะครับ พอเราไปโดนเครื่องมาตัวนึงเนี่ย มันก็บานปลายเลยนะครับเนาะโอเคครับผม